สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผมกับแอดตีนํำโชคพารวยนะครับผมวันนี้ก็จะพามารับชมแนวทางหวยหาน้อยสูตรเม็ดเดียวรูดงวดประจำวันที่4กรกาคม2565ันายนะครับผมก่อนจะไปรับชมรับฟังก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่องคำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิงทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดเด็กที่มีอายุต่ำกว่า18ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผมสำหรับแนวทางเมื่อวานนะครับผมหลุดไปนะครับผมก็ต้องขอโทษ fc พี่น้องนะครับผมแอดมินให้อยู่ที่8นะครับผมหลุดไปนะครับผม ตัวเลขแนวทางมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะครับผมเป็นเรื่องปกตินะครับผมวันนี้แอดมินก็ขอมาแก้ตัวนะครับผมสำหรับวันที่4นะครับผมแอดมินให้รูดอยู่ที่4นะครับผมสำหรับ4นะครับผมก็จะมี40 41 42 43 44 45 สี่หกสี่เจ็ดสี่แปดและก็สี่เก้านะครับผมสำหรับตัวที่แอดมินชอบเป็นการส่วนตัวนะครับผมก็จะมีสี่หนึ่งสี่สองสี่สามสี่หกสี่เจ็ดและก็สี่แปดนะครับผมถ้าเอฟซีพี่น้องชอบก็ตามนะครับผมถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับผม แอดมินก็เอามานำเสนอเพื่อเป็นแนวทางเพื่อเป็นตัวเลือกให้กับ f อซพี่น้องนะครับผมเอาไว้พิจารณานะครับผมถ้าไม่ชอบตามที่แอดมินเจาะให้นะครับผมก็สามารถจับคู่เองได้นะครับผมสำหรับ4นะครับผมความชอบก็ต่างกันนะครับผมสำหรับชุด3ตัวนะครับผมแอดมินให้อยู่ที่1 4 3 8 4 6 6, 4 2 และก็748นะครับผมเอซี FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์นะครับผมกดติดตามให้กับแอปต,ตีนำโชคพารวยด้วยนะครับผมเพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผมสุดท้ายนี้ก็ขอให้เอซีพี่น้องมีแต่ความโชคดีเฮงเงปัง,ปงๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ